เป็นซีรีส์ห้าที่จ่ายเงินในราคาซีรีส์สามเออมันนุ่มอ่ะมันดีอ่ะแค่นั้นแหละ กราบสวัสดีนะคะพบกับ MONTER REVIW BMW Amornprestige ปิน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  ไม่ห้ามหนูเลย <laughs> มันเกี่ยวอ่ะพี่เจ้า อย่างนี้อย่างนี้เปิดตัวแบบงงๆเปิดตัวมาก็ขับรถเลยแบบงงๆไม่ต้องงงค่ะเพราะว่าด้วยความที่วันนี้ว่างวันนี้ว่าง test drive เสร็จนัดหมายลูกค้าเสร็จไม่รู้จะทำอะไร แบบมันเป็น feel แบบเบื่อๆใช่ไหมเราก็เลยไปเอากุญแจมาเลยเบิกรถ test drive มาเลยรถที่ว่างแจ็คพอตมาออกที่ ห้าสามศูนย์ อี Luxury คันนี้ค่ะขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ โอเค ซีรีส์ห้าคันนี้เขาถูกเคลมมาว่าเป็นซีรีส์ห้าที่จ่ายเงินในราคาซีรีส์สาม ดูถูกกันชัดๆแต่เปล่าเลยค่ะมันเป็นของถูกและดีซึ่งวันนี้มอนเตอร์ก็เลยอยากจะมาแบบว่าค้นคว้าหาคำตอบให้กับผู้ชมทางช่องของมอนเตอร์ไปเลยนะแบบตาต่อตาฟันต่อฟันไปเลยว่ามันจริงแท้แค่ไหนมันถูกและดีจริงไหมมันยังไงราคาซีรีส์สามแต่ได้ขับซีรีส์ห้าเนี่ยมันมันจะตัดอะไรเยอะแยะมากมายขนาดไหนนะเดี๋ยวเราไปดูความคุ้มค่ากันเลย มาเริ่มกันเลยดีกว่าขอเมาส์มอยแบบกรุบๆว่าเจ้า ห้าสามศูนย์ อี Luxury คันนี้ ที่มอนเตอร์ลองขับอยู่เนี่ยตัวนี้นะได้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกับ ห้าสามศูนย์ อี M Sport ที่ราคาเกือบเฉียดสี่ล้านคุณเครื่องยนต์นี่คือบล็อกเดียวกันเลย body โครงสร้างทุกอย่าง คือแตกต่างกับ ห้าสามศูนย์ อี M Sport เพียงแค่ชุดแต่งหรือพูดง่ายๆว่าแตกต่างกันแค่แบบการแต่งกายแบบเสื้อผ้าแต่งตัวต่างกันคนละสไตล์เท่านั้นเองแล้วก็ออปชั่นหลักๆที่ตัว ห้าสามศูนย์ อี มีก็จะเป็นพวกซันรูฟหรือช่วงล่างที่เป็นแบบ Adaptive M นะนอกนั้นก็คือ เหมือนกันซึ่งเจ้าคันนี้เครื่องยนต์เขาอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo นะแรงม้าที่รวมมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง ม้าก็คือพลังที่คูณสองรวมตัวกันไปเนี่ยพุ่งทะยานเป็นจรวดมันก็คือแรงอยู่แล้วเพราะมันแบบได้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกับ ห้าสามศูนย์ อี M Sport อ่ะคือใครๆก็ว่าแรงแล้วก็ซิ่งแล้วก็ขับดีมากๆใช่ไหมซึ่งตัวเนี้ยแรงบิดก็จะอยู่ที่สามร้อยนิวตันเมตรนะ เร็วแรงขนาดนี้เนี่ยศูนย์ถึงร้อยที่เขาวัดมาได้ตาม spec sheet ก็อยู่ที่ ห้าจุดเก้า วินาทีก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เร็วและแรงนะเมื่อเทียบกับ body ที่เป็น segment ซีรีส์ห้าเป็นรถไซส์ขนาดกลางไปจนถึงค่อนข้างใหญ่อะก็ถือว่าตัวเลขโอเคเลยแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองอัตราการสิ้นเปลืองเขาก็จะอยู่ที่ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรอันนี้คือรวมหมดเลยทั้งไฟฟ้าแล้วก็เครื่องยนต์ มอนเตอร์เคยแบบลูกค้าคอมเมนต์ที่ออก ห้าสามศูนย์ plug-in ไปเนี่ย ห้าสามศูนย์ อี plug-in ไปอะลูกค้าคอมเมนต์ว่า เอ้ย บางครั้งก็แบบเคยทำได้ตาม spec sheet นะ แต่ว่าในกรณีที่ขับไปต่างจังหวัด แต่ถ้าขับใช้งานจริงๆในเมืองฝนตกรถติดหรือแบบ คือขับจริงๆในชีวิตประจำวันอะได้ไม่ถึงหรอก ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้เลยตาม spec sheet มันก็จะมีปัจจัยในการขับขี่หลายๆอย่างของแต่ละบุคคลนะ มาต่อกันที่ออปชันบ้างนะ ออปชันน่ะเขาก็คือจัดเต็มมาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Heads Up Display เนี่ย ตอนนี้ที่มอนเตอร์ขับอยู่ มอนเตอร์ก็จะเห็นตัวเลขกิโลเมตรที่ขึ้นมาเลย โดยที่มอนเตอร์ไม่ต้องมาละสายตามองตรงหน้าจอใดๆ มันขึ้นมาที่ระดับสายตาเราเลย แล้วไม่รบกวน ไม่รบกวนการขับขี่ของเราด้วย เพราะมันเป็นตัวเลขแบบว่าเออเล็กๆ ให้เราแบบว่าถ้าเราไม่โฟกัสเรามองไปข้างหน้า มันก็ไม่ได้เกะกะสายตาอะไร มี Heads Up Display หน้าจอขนาดใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ส่วนแอร์เนี่ยก็แยกปรับอัตโนมัติได้ สอง โซน ซ้ายขวาเลย ซึ่งโซนข้างหลังก็มีแอร์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาจะล็อกตามคนขับ คนขับปรับเท่าไหร่ก็คือด้านหลังก็จะล็อกตามคนขับเลย ส่วนพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะ มีเกียร์ยังมีเกียร์อยู่นะ หลายๆท่านคือเดี๋ยวนี้ BMW รุ่นใหม่ๆเขาก็จะเปลี่ยนเกียร์เป็นแบบจอยสติ๊กแบบเป็นแบบอย่างนี้ใช่ไหม แต่หลายท่านก็ยังแบบคงความชอบที่ได้เกียร์ที่ยังเป็นด้ามเกียร์ให้มันได้ feeling เวลาขับขี่อยู่ ตัวนี้ก็ยังได้เป็นเกียร์ตัวนี้อยู่นะคะ โหมดการขับขี่ก็มีครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ต โหมดไฮบริด โหมด electric นะ ซึ่งโหมดสปอร์ตเจ้าคันนี้เขาก็ได้ Extra Boost ด้วยนะคะคุณ ก็คือครบคุ้มจุกมาต่อกันที่หลายท่านก็คงคิดว่า โอ้โห plug-in คือแบบเป็นเครียด เป็นนอยไปหมดว่าเฮ้ยฉันจะต้องดูแล maintenance นางเยอะแยะมากมาย แต่จริงๆแล้วอย่างที่มอนเตอร์เคยรีวิวไปเกือบทุกคลิปของตัว plug-in รถ plug-in เนี่ยว่าเวลาที่เราขับจนไฟฟ้ามันหมดเกลี้ยงเนี่ย แล้วเรามาใช้น้ำมันเนี่ย ใช้น้ำมันเพียวๆของเบนซินนะตัวเลขเขาจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า กิโลลิตรใช่ไหม แต่เราก็ไม่ต้องกลัว เพราะว่ามันมีโหมดอะไร โหมดอะไร ทายซิ ติ๊กตอก ติ๊กตอก โหมด battery control ที่เป็นแบบรูปแบตเตอรี่ตรงเนี้ย กดไปเลย กดไปปึ้ง เขาจะใช้น้ำมันล้วนวิ่ง แต่ว่าจะมีการ recharge ไฟฟ้าเข้าไปที่แบตเตอรี่ให้กลับมาใช้ไฟฟ้าล้วนได้เหมือนเดิม ซึ่งหลายคนก็คงงงอีกว่า เฮ้ย แล้วมัน มันจะกินน้ำมันไหมอ่ะ มันจะซดน้ำมันแน่เลย เปล่าเลย คือเขาจะ recharge ไฟกลับไปที่แบตเตอรี่เนี่ย เวลาที่เราถอนคันเร่ง หรือเหยียบเบรก สองอย่างเนี้ย เป็นตอนที่เขา recharge ไฟฟ้ากลับไปที่แบตเตอรี่ เข้าใจไหม เข้าใจไหม โอเค ก็คือง่ายใช้งานง่าย เสียบชาร์จไฟสักอาทิตย์ละครั้งก็ได้คนที่ไม่สะดวก แต่ถ้าใครที่สะดวกก็แนะนำให้เสียบทุกวันมันไปเลย มันจะได้คุ้ม เราจะได้ใช้แค่ไฟ ลูกค้าบางคนคือบอกโทรมาบอกว่าฉันลืมวิธีการเติมน้ำมันเลยเนี่ย เธอเติมยังไง เพราะว่าไม่เคยเติมเลยตั้งแต่ออกรถไปใช้แต่ไฟฟ้าล้วน เออ มันคุ้มนะคุณ อ่ะ เมาส์มอยหอยสังพอกรุบ ออปชั่น ตึ๊บตึ๊บตึ๊บครบ เออ แล้วก็โหมด Driving Assistant ไอ้ปุ่มเนี้ย ที่รถตัวท็อปท็อปพวกรุ่นท็อปท็อปมันจะมีอ่ะ ก็พวกช่วยเหลือการขับขี่ของผู้ขับขี่นะ คันนี้ก็คือมีครบ มีครบทุกอย่างนี่ ตรงนี้มี blind spot มีเบรกอัตโนมัติ มี lane lane change เวลาที่เราแบบเฮ้ยขับคร่อมเลน หลับในหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าพวงมาลัยก็ดึงกลับแบบอ่อนโยนนะ มีครบ อ่า ต่อไปอะไรอีก การตกแต่งคอนโซลรอบคันรถเนี่ยเห็นไหมการตกแต่งคอนโซลทั้งหมดเนี่ยเขาตกแต่งเป็นลายไม้ได้ความ luxu luxury คือท่านท่านทั้งหลายที่ชอบความ luxury ความโครเมียมความเงินแบบสะท้อนวิบวับวิบวับหรูหราเนี่ยต้องมา luxury เพราะว่าถ้าเป็นแบบสายซิ่งก็จะไปพวก M Sport ถูกไหมเขาก็จะแบบเป็นดำเป็นโครเมียม เป็นความดุความดัน แต่ถ้าสาย luxu ก็เชิญ luxury คันนี้นะคะ แถมตัวนี้ก็ได้ลำโพง Harman Kardon ด้วย และประตูก็เป็นประตูดูด soft close เต็มจุก เอาแค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวมอนเตอร์ขอตัวไปลองขับเขาแบบว่า ขอใช้ feeling อยู่กับรถนิดนึง แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวว่าโอเค ขับแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะ โอเค พอหอมปากหอมคอนะ โอเค ตอนนี้ก็ถึงที่หมายที่มอนเตอร์จะพามาแล้วนะคะ แล้วก็ขอสรุปสั้นๆ จากความรู้สึกที่มอนเตอร์ได้ลองขับนะ รอบวนรอบแถวเนี้ยเส้นรัชดา เส้นรัชดาก็รู้อยู่แล้วว่ามันแบบค่อนข้างขรุขระใช่ไหมแต่ feeling ที่มอนเตอร์ได้รับอะคือมันมันนุ่มแต่มันไม่ได้ถึงขั้นย้วย มันยัง firm อยู่ แล้วเบาะเนี่ยเบาะความสปอร์ตเนี่ยมันก็โอบอุ้ม มันยิ่งทำให้แบบเออมันขับแล้วมันก็ขับสนุกว่ะ แล้วมันก็แบบ เออมันนุ่มอ่ะ มันดีอ่ะ แค่นั้นแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขสรุปกันดีกว่านะทุกคน ตัวเลขสรุปเนี่ย เวลาเราจะดูว่าเฮ้ยเออเราขับครั้งหนึ่งเนี่ยมันกินน้ำมันเท่าไหร่ระยะทางเท่าไหร่ยังไงนะ กดเข้าไปที่เมนูกลางแล้วก็ไปที่ car ข้อมูลการขับขี่ ไปที่ข้อมูลการขับขี่รถยนต์นะคะ แล้วก็ อ่า อันนี้เข้ามาที่ข้อมูลการขับขี่ของรถยนต์เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยว่าเราขับไปเท่าไหร่ยังไงบ้าง อันแรกเลยตรงนี้ตัวเลขตัวเลขแรกที่มันเป็นขีดๆเนี่ยคือ real time เลยตอนนี้เรามอนเตอร์จอดอยู่มันก็เลยจะไม่ขึ้นตัวเลขนะ ต่อไปคืออ่าไฟฟ้ากับน้ำมันโดยรวมว่าเราใช้ไปเท่าไหร่ รวมทั้งเครื่องยนต์และทั้งไฟฟ้าอยู่ที่ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร แต่มอนเตอร์ขับเร็วมากนะ แล้วก็ขับในระยะทางที่มันสั้นๆเนาะ เหยียบเบรกเหยียบเบรก แล้วก็อันนี้เป็นความเร็วนะคะ ความเร็วที่เราใช้ ส่วนด้านล่างก็เป็นไฟฟ้าล้วนๆที่เราใช้ สิบสาม กิโลเมตรนะ ก็ประมาณนี้ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างโอเคเลย อันนี้คือเริ่มจากการขับขี่มาแล้วเขาเฉลี่ยให้เฉลี่ยต่อครั้งว่าตัวเลขมันจะประมาณนี้นะคะไปเดี๋ยวมอนเตอร์จะพาไปดู การแต่งกายเขารอบนอกบ้างว่ามันโอเคแค่ไหนนะคะ ไปดูข้างนอกกันเลยค่ะ โอเค อุ๊ย ปิดแรงทำไม อ้าว เขามี ตูแบบ soft close เออ จะไปปิดแรงทำไม โอเคค่ะ เดี๋ยวมอนเตอร์จะพามาดูด้านหน้ารถ อื่นมอนเตอร์ขอแนะนำสถานที่นิดนึงตอนนี้นะคะมอนเตอร์ก็จอดอยู่ที่ศูนย์บริการ service ของทาง BMW Amorn Prestige นะคะ สาขารัชโยธินค่ะ เป็นสาขาที่อยู่ก่อนถึงสาขาสำนักงานใหญ่ที่มอนเตอร์อยู่นั่นเองนะคะ โอเค ศูนย์บริการนี้ก็สามารถลูกค้าก็สามารถเข้ามา service ได้อะไรได้นะคะ แต่ว่าดูรถใหม่เนี่ยก็ไปดูกับมอนที่สำนักงานใหญ่นะคะ มาเรามาเริ่มกันเลยอย่าเสียเวลานะคะ ตอนนี้มอนเตอร์ก็อยู่ที่หน้ารถนะคะของเจ้า ห้าสามศูนย์ อี Luxury รักชูใจนะ อย่างที่มอนเตอร์บอกไปว่าเจ้า ห้าสามศูนย์ อี Luxu Luxury เนี่ย คือเขาจะเน้นความโครเมียมใช่ไหมกระจังหน้าเขาจะเป็นสีโครเมียม ดูหรูหราด้านล่างเห็นไหมตกแต่งโครเมียมเป็นหลักเลย ได้ความ luxu หน้าเป็น แอล อี ดี Adaptive ปรับสูงต่ำเองอัตโนมัติด้วย กันที่ด้านข้างตัวรถ ล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบแปด นิ้ว เป็นลาย wide spoke นะคะ ก็มีความ luxu เป็นสไตล์ของเขานะ ก็จะมีตกแต่งว่า Electric by I นะ แล้วก็มีช่องตรงนี้เป็นช่อง Air Curtain กับ Air Breather ที่ทำงานร่วมกัน เป็นการรีดลมไม่ให้เข้าไปรบกวนซุ้มล้อ เขาก็ตกแต่งเป็นโครเมียม มาที่ด้านท้ายนะคะ ตัวด้านท้าย เขาก็ได้ความเป็นไฟ L shape นะ แล้วก็จะมีโลโก้ ก็คือสวยงาม มีท่อคู่นะ เตะเปิดเตะปิดต่อยเปิดอะไรก็ได้นะ อ่ะ รถ plug-in เขาก็จะมีแบตเตอรี่ตรงนี้ ก็จะตื้นกว่ารถดีเซลนะคะ แต่ว่ามันสามารถเก็บได้สอง layer เราดันตรงนี้ลงไปได้อีกนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ กว้างขวาง สวยงาม มาเดี๋ยวขอสรุปกันเลย โอเค ก็มาถึงท้ายรายการกันอีกแล้วนะคะ ใกล้หมดเวลาลงแล้วมอนเตอร์ขอสรุปสั้นๆ นิดนึงให้ได้ใจความสาระประโยชน์ไปจากคลิปนี้ ไม่ใช่ลูกค้าเข้ามาดูแล้วก็บ่น complain ว่าไร้สาระ โอเค เรามาสาระกันบ้าง เจ้า ห้าสามศูนย์ อี Luxury คันนี้นะคะ ค่าตัวเขาอยู่ที่ราคา สามล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาคือดีมากๆเลย ไป ชนกับราคาซีรีส์สามตัวท็อปแล้วว่าคุณแต่คุณได้ขับรถ body ที่เขาเป็นซีรีส์ห้าเครื่องยนต์ที่เป็นบล็อก ห้าสามศูนย์ อี M Sport คือมันคุ้ม และออปชันที่มอนเตอร์พูดไปเนี่ย มันครบจบแล้วในคันนี้ราคา สาม ล้านต้นๆนะ ยังมีโปรโมชั่นอีกนะ ส่วนลดของแถมดอกเบี้ยเน็ตอะไรเนี่ย คือเดี๋ยวมอนเตอร์เก็บมาให้แน่ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากจะทดลองขับ อยากลอง feeling ด้วยตนเองนะคะ กริ้งกรางมาหามอนเตอร์เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก สอง หก หก นะคะ มอนเตอร์จะรอดูแลอยู่นะคะ โทรมาหามอนเตอร์เลยแล้วเดี๋ยวไปขับรถเล่นด้วยกันนะคะ หรืออยากจะสอบถามเรื่องใดๆเกี่ยวกับรถ BMW ก็โทรมาเมาส์มอยกรุบกริบกัน อย่าลืมว่าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้มอนเตอร์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย